สามขั้นตอนมือใหม่ฝึก squat ยังไง ถ้าเราเป็นมือใหม่อะเราจะฝึก squat ยังไง เริ่มต้นจากอะไรนะคะ วันนี้ครูป๊อปจะมาสาธิต แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะท่า squat ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าก้นนะคะ แล้วก็แกนกลางลำตัวด้วยนะคะ หรือเป็นท่าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่บ่อยมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะเรามองข้ามท่านี้ไม่ได้เลย ถ้าเราสามารถฝึกท่านี้ได้เราก็จะสามารถต่อยอดไปท่าอื่นได้นะคะ เดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดู step แรกกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะท่า squat ก็เปรียบเสมือนท่านั่งเก้าอี้ เพราะฉะนั้น step แรกครูป๊อปแนะนำให้เพื่อนๆหาเก้าอี้มาหนึ่งตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เดินไปเซตท่า วิธีการวางเท้าง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ให้ฝ่าเท้านะคะ กว้างกว่าช่วงสะโพกของตัวเองเล็กน้อย เสร็จแล้วนิ้วเท้าค่ะอดกดแรง กด fix เข้าไปที่พื้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆพับสะโพกไปด้านหลัง แล้วก็หย่อนก้นลง นั่งลงไป หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อย ยืนขึ้น นี่ ถอยสะโพกไป ฮึบ หย่อนก้น นั่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขึ้น สิ่งที่ครูป๊อปแนะนำให้ fix นะคะ นั่นก็คือการม้วนสะโพกสำหรับมือใหม่นะคะ ย่อลงไปแล้วนะคะ จังหวะยืนขึ้น ถ้าเรายืนขึ้นตรงนะคะ แต่สะโพกเรายังถอยไปด้านหลังอยู่อันนี้ขึ้นมาก็จะทำให้หลังเราแอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นม้วนสะโพกเข้าไป แล้วขมิบก้น แล้วก็ย่อ ยืนขึ้น ยืนตรงๆ แล้วม้วนสะโพกเข้า ฮึบ แล้วก็หย่อนก้น ทำไปช้าๆนะคะสำหรับท่า step แรกที่เราฝึกกับเก้าอี้นะคะเพื่อนๆเราจะฝึกจังหวะที่เราหย่อนก้นลงไปนะคะ แล้วก็ออกแรงถีบพื้นขึ้นมานะคะ ให้เรายังรู้สึกว่าเวลาเรามีเก้าอี้อะค่ะ เราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่า เราจะสามารถกล้าทิ้งน้ำหนักลงไปที่เก้าอี้ได้เลยนะคะสำหรับมือใหม่ครูป๊อปขอแนะนำให้ฝึกกับเก้าอี้ก่อนนะคะส่วน step ที่สองนะคะเพื่อนๆเราจะฝึกจังหวะที่เราต้องเกร็งค้างไว้นะคะ นั่นก็คือ wall squat นั่นเองนะคะ คือการย่อ squat ค้างไว้กับกำแพงนั่นเอง วิธี fix ง่ายๆเลยนะคะ ฝ่าเท้าเหมือนเดิม กว้าง กว่าช่วงสะโพกของตัวเองเล็กน้อย เสร็จแล้ว เอาสะโพกเนี่ยค่ะ ก้นของเราดันไปติดกำแพงแบบนี้ ชึบ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆหย่อนก้นลงไป แต่ถ้าสมมติว่าเราหย่อนก้นลงไปเรารู้สึกว่าปวดหัวเข่ามากเลยนะคะ เข่าของเราอาจจะยังกำลังพุ่งเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นขยับเท้าไปด้านหน้านิดนึง แบบนี้ให้ หัวเข่าเนี่ยค่ะ เลยข้อเท้าของตัวเองไปด้านหน้านิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วย่อค้างไว้ หลังนะคะ ติดกำแพงแบบนี้นะคะครูปั๊บแนะนำให้หลังเราติดพื้นนะคะ ถ้าหลังเราไม่ติดพื้นแสดงว่าหลังเราแอนอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำให้หลังเราติดกำแพงอยู่เนี่ยค่ะ เราจะต้องม้วนสะโพกแบบนี้ฮึบ นะคะ เสร็จแล้วหัวไหล่ด้านหลังของเราตรงนี้ค่ะ แนบพื้นไปเลย แล้วค้างไว้นะคะ จริงๆ ถ้า squat เราก็ต้องควรจะพับตัวไปด้านหน้าแบบนี้เนาะนะคะ แต่การทำให้หลังเราติดกำแพงเนี่ยค่ะ จะช่วยสามารถทำให้เราบล็อกช่วงหลังไว้ให้เป็นเส้นตรงได้ เพราะฉะนั้นก็พับตัวไปแนวเฉียงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ป๊อปแนะนำเลยคือหลังติดกำแพงไปก่อนแบบนี้แล้วค้างไว้นะคะ ท่านี้นะคะ step นี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าขาของเราเกร็งค้างอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ ฝึกจังหวะที่หย่อนลงมาแล้วก็เกร็งค้างค้างไว้นะคะเพื่อนๆสิบ ถึง ยี่สิบ วิก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆยังไหวนะคะ ส่วน step สุดท้ายค่ะเพื่อนๆเราฝึกทั้งการย่อลงมาแล้วนะคะเราก็ฝึกทั้งการเกร็งค้างไว้แล้ว อันดับสุดท้ายแล้วก็คือเซตท่า squat ปกติ แล้วก็ทำ squat ตัวเปล่าเลยค่ะนะคะ เหมือนเดิมฝ่าเท้านะคะ กว้างกว่าช่วงสะโพกของตัวเองเล็กน้อย หัวเข่าเปิดตามแนวเดียวกันกับปลายเท้านะคะ แล้วก็ค่อยๆย่อถอยสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ ถอยสะโพกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ย่อลงไป ค้างไว้หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้น อย่าลืมจังหวะม้วนสะโพกเฮิบ ถอยสะโพกย่อลง ม้วน สำหรับมือใหม่อยากฝึก squat แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ก็ลองเอาทั้งสาม step ที่ครูป๊อปแนะนำไปฝึกกันดูนะคะ รับรองว่าเราจะทำ squat ได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ไปก่อนเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย